ระดับความรุนแรงจาก 0 ถึง 10 เป็นตัวเลขที่แพทย์กำหนดขึ้นเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยสามารถประเมินความรุนแรงของอาการปวดศีรษะด้วยตัวเองหากปวดไม่มากพอทำงานได้ก็จะอยู่ในระดับต้นๆคือ 1 ถึง 3 กรณีของคุณอ้อยใจเธอปวดศีรษะมากและค่อนข้างรุนแรงแต่ไม่มีคลื่นไส้อาเจียน ยังพอทนไหวและทำงานได้บ้าง เกณฑ์ของระดับความรุนแรงจึงอยู่ปานกลาง สมุดบันทึกอาการปวดศีรษะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งของการบันทึกข้อมูลผู้ป่วยไมเกรนซึ่งจะช่วยให้แพทย์ทราบถึงลักษณะอาการปวดศีรษะของผู้ป่วยอย่างละเอียดและนำข้อมูลมาช่วยในการวินิจฉัยประเมินและปรับยา รวมทั้งติดตามการรักษาได้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้การดูแลรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สาเหตุและกลไกการเกิดโรคปัจจุบันยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่ระยะหลังมานี้วงการแพทย์พบว่าระบบประสาทของผู้ป่วยไมเกรนมีการไวต่อการเปลี่ยนแปลงในร่างกายและสิ่งแวดล้อมภายนอกจึงทำให้เกิดการอักเสบของเส้นเลือดและเส้นประสาทรอบๆสมองซึ่งมีการหดและขยายตัวผิดปกติ ทำให้นำไปสู่อาการปวดศีรษะ
ปกติแล้วไมเกรนมันจะมีตัวกระตุ้นนะครับ เพราะว่าหลอดเลือดนี้ก็จะไวต่อสิ่งกระตุ้นสำหรับผู้ป่วยที่เป็นไมเกรน พอมีตัวกระตุ้นปุ๊บก็ทำให้หลอดเลือดขยายตัวก็เกิดมีอาการปวดศีรษะ นะของคุณอ้อยใจเท่าที่ทราบจากประวัตินี้ก็ เป็นเรื่องของประจำเดือนนะครับ เวลาที่ใกล้ประจำเดือนจะมาก็มีอาการปวดศีรษะ นะครับพวกนี้เกิดเนื่องมาจากว่าระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายเคยสูงอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ลดต่ำลง และหลังจากนั้นประจำเดือนก็จะมานะครับพอช่วงของฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลงก็ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะขึ้น
มันจะเหมือนกับ จะรำคาญอ่ะมันจะทำงานไม่ได้เพราะถ้าทำมันก็จะจี๊ดมันจะปวดคือมันจะสมาธิเราจะไม่มีเราจะปวดก็คือจะไม่อยากทำอะไร แต่ถามว่าทำงานอะไรได้ไหมพอสำหรับตัวเองก็คือถ้าได้พักแล้ว นอนพักสักพักหนึ่งกินยาเสร็จนอนพักก็คือสามารถทำงานได้ตามปกติมันก็อาจจะมีตึงๆบ้างแต่ก็คือทำงานได้ก็คือแบบ ไม่ต้องหยุดงานสามารถทำงานได้
เมื่อคุณอ้อยใจทราบว่าปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะของเธอคือเรื่องของการมีรอบเดือนซึ่งเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้การรับสภาพว่าเธอเป็นไมเกรนเป็นเรื่องยากแต่เธอก็พยายามไม่เครียดใช้ยาป้องกันไมเกรนเมื่อเริ่มมีอาการหลีกเลี่ยงเสียงดังและแสงจ้าซึ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดอาการปวดศีรษะที่รุนแรงขึ้น เธอตั้งใจว่าจะดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจังด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าไมเกรนจะไม่ใช่โรคที่รักษาให้หายขาด แต่ทุกวันนี้เธอก็สามารถทำงานได้และใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามผู้ป่วยไมเกรนที่มีอาการติดยาทานยาแก้ปวดบ่อยๆและเพิ่มขนาดยาขึ้นเรื่อยๆแต่กลับมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงมากขึ้น สักครู่ครับ การป้องกันและรักษาโรคไมเกรนนั้นมีอยู่2วิธีนะครับอย่างแรกเลยคือการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตเพื่อหลีกเลี่ยงจากสิ่งกระตุ้นต่างๆรวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการรักษาด้วยการใช้ยานะครับซึ่งแบ่งออกเป็นการใช้ยาเพื่อรักษาอาการแบบเฉียบพลันกับการใช้ยาเพื่อรักษาอาการแบบป้องกัน ซึ่งจะช่วยลดความรุนแรงและบรรเทาอาการปวดของโรคนี้ได้นะครับ แต่ข้อเสียของการใช้ยาบรรเทาอาการปวดศีรษะเป็นระยะเวลานานนะครับก็คือผู้ป่วยอาจจะมีโอกาสติดยา และอาจจะมีอาการปวดศีรษะเพิ่มมากขึ้น
หญิงสาวคนนี้ เธอเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งทำงานเกี่ยวกับเอกสารงานข้อมูลที่ต้องใช้ความคิด ทำให้เธอมักมีอาการเครียดและปวดศีรษะอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่รุนแรงมากนัก เธอจึงยังไม่คิดที่จะไปพบแพทย์ บ่ายวันหนึ่งขณะที่เธออ่านหนังสืออยู่ที่บ้าน เธอก็เริ่มมีอาการปวดศีรษะโดยไม่ทราบสาเหตุ เริ่มจากบริเวณขมับทั้งสองข้างและท้ายทอย รวมทั้งมีอาการอาเจียนร่วมด้วย ในตอนแรกเธอคิดว่าอาจจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อยทำให้เกิดความเครียดเธอจึงซื้อยาแก้ปวดมารับประทานเอง
อีกอันหนึ่งที่ เราพบอยู่บ่อยๆคือคนไข้ก็ดีหรือบางทีแพทย์ก็ดีก็จะไม่เข้าใจโรคพวกนี้ คนไข้ปวดศีรษะทีก็ มักจะไปซื้อยาแก้ปวดกินอยู่เรื่อยๆแล้วเราก็พบว่าคนไข้ปวดศีรษะไมเกรน ถ้ากินยาแก้ปวดอยู่บ่อยๆนะครับจะทำให้อาการปวดศีรษะนั้นรุนแรงขึ้น แทนที่จะเป็นหายเดือนละ 3-4 ครั้งอาจจะเป็นถี่ขึ้นเรื่อยๆจนบางคนก็เป็นทุกวัน ทำให้ยิ่งเดือดร้อนไปใหญ่นี่ก็เป็นภัยที่สำคัญ ทั้งในแง่ของ การใช้ยาที่ผิดไม่ถูกต้องแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยเขาแย่ลงไปเรื่อยๆ
หลังจากนั้นเธอก็มักมีอาการปวดศีรษะต่อเนื่องกัน 2-3 วัน และการปวดศีรษะแต่ละครั้งมักปวดนานหลายชั่วโมงหรือเป็นวัน